บัณฑิตนิลกาฬ บทที่เจ็ดสิบเจ็ด ฆาตกรรมปริศนา ซุ้มเสียงขาดคำ มิเห็นเงาร่างผู้คน และปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆ เต็งเฮาขบคิดตลบหนึ่ง แล้วกุมกระบี่ผิวกายไป ที่ห่างไปประมาณเจ็ดวา นักสู้ชุดสีเหลืองร่างหยาบก้านผู้หนึ่ง ถูกพนาการติดกับลำต้นไม้ต้นหนึ่ง เสื้อผ้ามันมีรอยขาดวิ่น ร่างด้านหน้าแปดเปื้อนโลหิตเป็นหย่อม มองปราดเดียวก็ทราบว่าถูกคราบโลหิตกระเซ็นใส่ คนผู้นั้นขายถูกจี้สกัดจุด กอกกิ้งดวงตาไม่หยุดยั้ง มิอาจกาวาจา สีหน้าเปลี่ยนแววตื่นตระหนก ผู้ฆ่ากลุ่มฆาตกรนี้เป็นใครไฉนไม่ยอมปรากฏกายขึ้น เต็งเฮาพอเพ่งดูอาภรณ์การแต่งกายฝ่ายตรงข้าม ถึงกับใจสถานหวั่นไหว เดรัจฉานนี้คงเป็นคนของพรรคเทพมังกร เง่งเฮียงกับเสียชีวิตในเงื้อมือของพวกพ้องเดียวกัน ขณะครุ่นคิด ยื่นมือซ้ายแตะตรวจร่างกายฝ่ายตรงข้าม พร้อมกระตบคายจุดป้ายชาดีให้กับมัน จอกระบี่ไปยังหัวใจฝ่ายตรงข้าม กล่าวเสียงเกรี้ยวกราด อีสตรีในป่าถูกท่านข่มขืนฆ่าทิ้ง คนชุดเหลืองนั้นกระชากเสียงว่า ยายไม่ถามไถ่ผู้ตายดู ท่านที่นับถือคราบโลหิตบนร่างกาย เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นของท่าน จะอธิบายอย่างไร คนชุดเหลืองปากอ้าตาค้าง ไม่อาจตอบวาจาได้ พันเบือนสายตาไปด้านข้าง ร้องระดังว่า ท่านเทวทูตช่วยเราด้วย ไม่ทันขาดคำ เทวทูตหมายเลขหนึ่ง ห้าก็มาถึงเบื้องหน้า เต็งเฮาหันขวับไป กล่าวเสียงทุ้มหนัก มันเป็นสิทธิ์ของพรรคท่าน เทวทูตหมายเลขหนึ่ง กล่าวเสียงเย็นชา หาใช่ไหม ข้าพเจ้าไม่ใช่ทารกอายุสามขวบ ปล่อยให้คนหลอกลวงตามใจนึก แต่มันเมื่อไม่ใช่คนของพรรคเทพมังกร ข้าพเจ้าขอจัดการมันเอง จบคำ ขยับข้อมือวูบ ปลายกระบี่กรีดปกเสื้อคนชุดเหลืองขาดวิ่นเป็นทางยาว ปรากฏรอยแผลโลหิตขึ้นสายหนึ่ง เอ่ยสืบต่อ ท่านหากไม่คิดจะถูกเฉือนทีละน้อย ก็สาภาพความเป็นมา และเหตุการณ์ที่ประกอบกรรมชั่วมา คนชุดเหลืองนั้นเบือนหน้าไปยังเทวทูตหมายเลขหนึ่งเป็นเชิงขอความช่วยเหลือเทวทูตหมายเลขหนึ่งกล่าวเสียงทุ้มหนัก นักศึกษาพเนจรผู้ประสบเคราะห์กรรมเป็นคนของพรรคเรา เราเทวทูตขอควบคุมตัวมันไปสอบปากคำ เต็งหาระแวงสงสัยขึ้นมามิทราบคนชุดเหลืองไฉนร้องคำท่านเทวทูตช่วยเราด้วยอีกประการเง่งเฮียงไปหญิงรับใช้ของเทพธิดาปังจูนางถูกข่มขืนและฆ่าทิ้งเทวทูตทั้งสองกลับไม่มีท่าทีคับแค้นหลั่นทด ดังนั้นเค้นเสียงว่า ไม่อนุญาตให้นำพาคนไป เทวทูตหมายเลขหนึ่งหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า หรือเรื่องของพรรคเราต้อยคนภายนอกดำเนินการแทน เต็งเฮาไม่แยแสสนใจกวาตาคมวาวครอบคลุมคนชุดเหลืองนั้นเน้นเสียงว่า บัดนี้เราจะเริ่มถามไถ่หากไม่ตอบเราก็แล่เนื้อท่านออกมาชิ้นหนึ่งคนชุดเหลืองนั้นคู่คำรามว่า นักศึกษาพเนจรเจ้าต้องตายอย่างอเนจอนาถ เราต้องตายอย่างไร รับรองท่านไม่อาจเห็นได้ บัดนี้ตอบวาจามาท่านเป็นบริวารพรรคเทพมังกรหรือไม่ มิทันจบคำเสียงแผดร้องพันดังคนชุดเหลืองนั้นบิดกลายคาหนึ่งทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าปรากฏโลหิตไหลซึมสิ้นใจตายทันที เต็งเหาขุ่นแขนจุดแทบมีควันผุยพุ่งจากร่าง รังกระบี่กลับจอไปยังเทวทูตหมายเลขหนึ่งตวาดว่า ท่านล้นหาที่ตายเทวทูตทั้งสองถอยปราไปวาเศษเทวทูตหมายเลขหนึ่งกล่าวว่า เราหากไม่สำเร็จโทษมันเอง มิอาจกลับพรรคไปรายงานเรื่องราว ท่านมีเจตนาฆ่าปิดปากชัดๆหน้าหัวร่อมันเมื่อเป็นฆาตกรเราจะต้องฆ่าปิดปาก เกรงว่าความนี้มีสาเหตุแอบแฝงอย่างน้อยที่สุดนี่นับเป็นการเหยียดหยามและท้าทายข้าพเจ้ายังคงตัดสินด้วยกระบี่เถอะ ท่านคิดตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกเราและยอมสะบั้นไมตรีกับเสี่ยวเจี้ยเราหรือเต็งเฮาอดสถานใจไม่ได้หากแม้นตนลงมือรุนแรงไปก็ยากาก็เหมยสะท้อนหิมะจริงๆยามนั้นกล่าวว่าเหมยสะท้อนหิมะมีเจตนาจะสะบั้นไมตรีอยู่ก่อนแล้วหาไม่ครั้งกะโนนนางไฉนมุ่งเข็นฆ่าสังหารข้าพเจ้า เทวทูตหมายเลขหนึ่งอึ้งไปวูบเทวทูตหมายเลขห้าพันสอดคำขึ้น ท่านไฉนไม่นึกถึงเหตุผลรักยิ่งลึกล้ำตำหนิยิ่งรุนแรงนางปหิดาปังจู้พอเขาจะผิดคิดว่าท่านที่เป็นชายดวงใจกับสังหารบริวารในพรรคย่อมไม่อาจสะกดกั้นใจได้ อีกประการตอนนั้นมีเทวทูตหลายนางอยู่ด้านข้างนางย่อมไม่คุ้นคิดถึงเรื่องระหว่างบุรุษสตรีจนละเลยกฎระเบียบของพรรค วาจานี้ขายมีเหตุผลจิตใจของเต็งเฮาอดแปรเปลี่ยนไม่ได้คุ้นคิดขึ้น อาจบางทีตนเข้าใจเหมยสะท้อนหิมะผิดไปจริงๆ ดังนั้นนิ่งเงียบงันไปเทวทูตหมายเลขหนึ่งกล่าวว่า ท่านนึกได้แล้วกระมังเต็งเฮาอับจนปัญญากล่าวว่า ข้าพเจ้าสามารถพบพานเสี่ยวเจี๊ยพวกท่านเมื่อใด นี่เกรงว่าต้องรอจนท่านรับปากร่วมมือกับพรรคเราต่อต้านป้อมจันทาตามข้อเสนอของปังจู้เสียก่อน ข้าพเจ้าต้องการพบผ่านเหมยสะท้อนหิมะก่อนจึงตกลงใจในเรื่องร่วมมือกันจบคำรั้งกระบี่กลับสะบัดหน้าจากมารู้สึกไม่มีวาจาใดสมควรกล่าวอีกแล้วกลับเป็นจิตใจที่ใฝ่นึกถึงแต่อิสรีลึกลับ ซึ่งคร่ากลุ่มคนชุดเหลืองนั้นนางไฉนไม่ยอมปรากฏกายหากสามารถเพาะพบนางสภาพความจริงอาจกระจ่างชัดนางระบุว่าคนชุดเหลืองเป็นฆาตกรไม่แน่นักว่าได้เห็นเหตุการณ์ทั้งมวล เมื่อออกจากดงไม้เต็งเฮาวิ่งตะบึงกับท่าเรือพันเห็นบนเรือข้ามฟากนั่งนิ่งด้วยสตรีนางหนึ่งหันหลังให้กับฝั่งมิอาจเห็นโฉมหน้าแท้จริงเต็งเฮางงงันวูบคนประจำเรือไฉนอิสตรีดูจากอาภรณ์การแต่งกายก็มิขายชาวเรือลังเลเล็กน้อยจึงส่งเสียงว่า มีคนต้องการข้ามฟาก อิสตรีบนเรือกระทั่งศีรษะก็ไม่เบือนกลับกล่าวว่า ขึ้นเรือเถอะเต็งเฮางงงันวูบตนไม่เคยเห็นเจ้าของเรือแสดงท่าทีเยี่ยงนี้ต่อผู้ข้ามฟากแต่เพราะต้องการข้ามฟากไปมิมีเวลาขบคิดมากความผิวกายลงบนเรืออย่างแผ่วเบาพอได้เห็นอิสตรีที่หัวเรือถึงกับอุทานอย่างยินดีเจ้เจ๊พี่สาวไฉนเป็นท่าน อิสตรีบนเรือกลับเป็นเทวทูตวิญญาณพูดภายโก้ชิวเร้งท่าทีโก้ชิวเร้งรู้สึกสะทกสะท้อนหดหู่กล่าวเสียงอ้อยอิง ตีตีน้องชาย ท่านคิดไม่ถึงว่าเป็นข้าพเจ้ากระมังเต็งหาวงงันวูบอากับกริยาของโก้ชิวเร้งกับเย็นชากระด้างปานนี้ผิดแผกจากที่คาดคะเนไว้ดังนั้นกล่าวว่า คิดไม่ถึงจริงๆเจ้เจ๊ไฉนทำหน้าที่คนแจวเรือเล่า เจ้าของเรือไม่อยู่ข้าพเจ้าได้แต่กระทำแทนกล่าวพางปลดเส้นเชือกโยกพายบังคับเรือแล่นสู่กลางลำธารเต็งเฮาสุดนั่งลงที่ใจกลางเรือประจันกับโก้ชิวเล้งกล่าวว่า เจ้เจ๊ไฉนออกสู่วงนักเลงรวดเร็วปานนี้ นี่เป็นคำสั่งของฮูหยิน สภาพการในเทือกเขาเป็นอย่างไรมิได้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นอีกผู้น้องสืบทราบฆาตกรที่สังหารอสูรเจตชนีและหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะแล้ว อ้อเป็นบุคคลเยี่ยงไรเต็งเฮาบอกเล่าเหตุการณ์ที่พบผ่านผู้เฒ่าในสภาพภายหลังล่วงรู้พฤติการชั่วร้ายของฝ่ายตรงข้ามจนประมือกันออกไปอย่างละเอียดโก้ชิวเร้งขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ปมปริศนานับว่าขี้คายได้ครึ่งหนึ่งถูกแล้วจุดประสงค์ที่ฝ่ายตรงข้ามสังหารบุคคลทั้งสองยังเป็นปริศนา น้องเรานับว่าได้รับวาสนาในคราเคราะห์เรียนรู้วิชาแปรสภาพที่สาบสูญจากการถ่ายทอดไป ในความเห็นข้าพเจ้า นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของยอดวิชาตามเหตุผลวิชาแปรสภาพสมควรผนึกวิชาซกกุกกงหดกระดูกรวมอยู่ด้วยกับเป็นเจ้เจ๋ฉะไหนทราบว่าผู้น้องคิดข้ามฟาก ข้าพเจ้าลงสู่ใต้มาตลอดทางบรรลุถึงท่าเรือนี้หลังจากท่านเล็กน้อยเต็งเฮาฉุกใจคิดกล่าวว่าเจ้เจ๋ท่านคงเป็นผู้กล้ากลุ่มฆาตกรในดงไม้มิผิด โอ้เจ้เจ๋เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมหรือไม่ หาไม่ได้ข้าพเจ้ารู้ถึงหลังท่าน ทราบอย่างไรว่าคนชุดเหลืองเป็นฆาตกร สองเทวทูตเทพมังกรล้วนพัวพันท่านไว้มันซุกซ่อนในดงไม้ตอนแรกข้าพเจ้าไม่ทราบว่ามันเป็นฆาตกรฟังจากคำทุ่มเถียงของพวกท่านจึงแน่ใจว่าต้องเป็นมัน เมื่อเป็นเช่นนี้เทวทูตทั้งสองคงทราบเรื่องที่มันข่มขืนแล้วสังหารอิสตรี นี่เป็นแผนการที่วางไว้ไม่เช่นนั้นพวกนางย่อมไม่ฆ่าคนปิดปากเต็งเฮาแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองแต่แล้วกล่าวอย่างสงสัยใจ แต่ผู้ถูกฆ่าเป็นหญิงรับใช้ของธิดาปังจู้จะเป็นไปได้อย่างไร ยากบอกได้ในวงนักเลงมีเรื่องมากมายหลายประการที่ไม่อาจคาดคะเนด้วยเหตุผลธรรมดาผู้น้องเห็นพ้องด้วยเจ้เจ๊ไฉนไม่ปรากฏกายเล่า ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่มีความจำเป็นฝืนยิ้มอย่างหดหู่จึงเอ่ยสืบต่อ ธิดาปังจู้พักเทพมังกรเหมยสะท้อนหิมะเป็นโฉมสครานผู้รู้ใจของท่านหรือเต็งเฮาหน้าร้อนผะเผาพ้องก็ฉุกใจคิดถึงสาเหตุที่สีหน้าโก้ชิวเร้งผิดปกติไป ยามอยู่ในเทือกเขานางเคยแสดงท่าทีรักใคร่ตนยามนี้ได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับเหมยสะท้อนหิมะ ย่อมต้องหดหู่ใจ ดังนั้นก้าวอย่างกระดากกระเดื่องผู้น้องรู้จักนางไปเวลานานแล้วแต่ไม่นานมานี้จึงทราบความเป็นมาของนาง ใช่แล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าผู้ประทุษร้ายจอมแพทย์เจียกวงงังคือผู้เฒ่าไร้สภาพเต็งเฮาขมวดคิ้วคุ้นคิดแล้วกล่าว มิอาจคาดคะเนได้ทางนี้เพราะเจียกวงงังถูกกระบี่ทำร้ายเสียชีวิตหาใช่หนามบินไร้เงาอีกประการผู้เฒ่าไร้สภาพเมื่อแตกฉานวิชาแปรสภาพขายไม่จำเป็นต้องคุมหน้า แต่ตามคำบอกของเจ้เจผู้ปรากฏกายในคืนนั้นเป็นคนคุมหน้า มิผิดแต่ผู้ปรากฏล่องลอยขึ้นในท่งแปะซัวมีท่าร่างเฉดเช่นผู้คุมหน้านอกเมืองเอื้องชวนอาจบางทีพวกมันเป็นพวกพ้องเดียวกันอย่างน้อยสุดผู้เฒ่าในสภาพมิอาจหลุดพ้นจากไข่ต้องสงสัยขณะโสนาเรือโดยสารแล่นเทียบถึงฝั่งตรงข้ามแล้วทั้งสองผิวกายขึ้นบนหาดทรายโก้ชิวเร้งผูกเชือกล่ามเรือไว้คุมแพดำกับไหล่กลมมนเต็งเฮาชี้มือไปยังเรือโดยสารกล่าวว่า จะจัดการเยี่ยงนี้หรือ อืม เจ้าของเรือถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ท้องเรือ ข้าพเจ้ายามรุถึงฝั่ง พบว่ามันถูกที่สกัดจุด ขดกายในท้องเรือ ดังนั้นตบคายจุดให้มันกลืนกินตัวยาระงับประสาท นับตามเวลา มันใกล้ฟื้นคืนสติแล้ว อ้อ เป็นผู้ใดที่สกัดจุดเจ้าของเรือไว้เล่า โก้ชิวเร้งปรบมือกล่าวว่า ข้าพเจ้านึกออกแล้ว ร่องรอยของท่านยอมตกเป็นเป้าสังเกตของเทวทูตเทพมังกร พวกนางทำเช่นนี้คงคิดขัดขวางการข้ามฟากของท่าน สำหรับจุดประสงค์ พวกนางฆ่าสตรีทิ้งไว้ในดงไม้ อาจบางทีมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่าน แต่ผู้ถูกทำร้ายเป็นหญิงรับใช้ธิดาปังจู้ชัดๆ ข้าพเจ้านึกได้เรื่องหนึ่งแล้ว มินานมานี้ ข้าพเจ้าพบพานหญิงรับใช้นั้น นางยืนกรานว่ามิใช่คนของพรรคเทพมังกร และเหมยสะท้อนหิมะ ถูกเทวทูตเทพมังกร ล่อลวงลักพาตัวไป ต่อมาบริวารเหมยสะท้อนหิมะผู้หนึ่ง นามโคไต้กวง ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่บริวารพรรคเทพมังกร ขณะที่ข้าพเจ้าคิดสอบถามความเป็นมาของมัน มันพันถูกฆ่าทิ้ง โก้ชิวเร้ง อุทานดังอากล่าวว่า คดีฆาตกรรมซ้ำซ้อนเยี่ยงนี้ ต้องแฝงเบื้องหลังอันซับซ้อนอยู่ ดูท่ามีแต่พบพานเหมยสะท้อนหิมะ จึงสามารถคลี่คลายปริศนาเหล่านี้ได้ หากแม้นางยืนกรานไม่ยอมแพร่งพรายเล่า เต็งเฮาจัดใจอย่างเด็ดเดี่ยว หากนางแสดงท่าทีหมางเมินต่อข้าพเจ้าอีก ไม่ตีการก่อนนับว่าสมควรยุติแล้ว สีหน้าอันหม่นหมองรันทดของโก้ชิวเร้งผ่อนคลายไปไม่น้อย แย้มยิ้มพลางกล่าว หวังว่าท่านสามารถใช้กระบี่ปัญญาสะบั้นใจรักเถิด เจ้เจออกสู่วงเรงคานี้มิทราบมีภารกิจใด ฮูหยินสั่งข้าพเจ้าสืบเสาะบัณฑิตนิลกาฬจนพบให้จงได้